เช็คอัพสุขภาพสิทธ์พอดแคสต์ไขข้อข้องใจเกี่ยวกับสิทธิ์การรักษาพยาบาลของคนพิการเพื่อให้เข้าถึงอย่างแท้จริงสวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการเช็คอัพสุขภาพสิทธิ์กับดิฉันปนัดดาประสิทธิเมกุลค่ะค่ะและดิฉันดรสุชยาเทียนแสงทองค่ะค่ะวันนี้เรามีแขกรับเชิญที่เป็นคนพิการทางด้านการมองเห็นถึงสองท่านด้วยกันนะคะที่จะมาร่วมแชร์ประสบการณ์ในเรื่องของสิทธิประกันสุขภาพอยากให้ทั้งสองท่านแนะนําตัวนิดนึงค่ะสวัสดีครับผมชัยวัน์ยอดเสิงครับแซกค,ครับสวัสดีครับผมพิสิทธิ์จงสิทธิ์ปฐมชื่อเล่นชื่อโอ๊กนะครับวันนี้ทั้งสองท่านเดี๋ยวก็มาแชร์ประสบการณ์กันกน,นะว่าทั้งสองท่านเน ริ่มจากคุณแซคคะ,ะผมตอนเล็กๆก,ก็คคอใช้สิทธิ์สัญ,ญบตับตรบตรทองในการรักษาฟันครับผมก็คือทางโรงพยาบาลเขามีเจ้าหน้าที่เข้าไปที่โรงเรียนเพื่อตรวจสุขภาพฟันเด็กก็ผมมีฟันผุก็เลยต้องมาอุดฟันตอนนั้นคือเริ่มใช้บัตรทองโดยใช้สิทธิ์เรื่องของฟันเนอะสุขภาพฟัน,นสมัย,ยนักเรียนครับคุณโอ๊คเหรอคะปัจจุบันใช้สิทธิ์อะไรทอเจ็ดสิบสี่ครับก็เริ่มจาก ที่มีปัญหาทางสายตาแล้วก็ไปโรงพยาบาลกลางหมอก็ให้บัตร30บาทแล้วเขาก็บอกนี่มันมีบัตรทอรเจ็ดสีนะแล้วแกก็เปลี่ยนบัตรคนพิการให้เลยครับแล้วแกก็บอกสิทธิ์พื้นฐานว่าอ่าไม่ต้องจ่ายตังอะไรนี่ครับอ๋ออันนี้คุณหมอจัดการให้เลยนะเนา,เอาะอะไรอย่างของแซกล่ะคะคงผมก็น่าจะคล้ายๆกันครับเพราะว่าคือผมมาทราบว่าตัวเองมีสิทธิ์อ่าทอเจ็ดสีตอนตอนปีห้าเก้าหกส่วนที่เขามีการประชาสัมพันธ์รณรงค์งให้อ่า มีการเข้าถึงสิทธิ์ตรงนี้ครับแต่ก็คือก่อนหน้านี้นนก็เวลาเข้าออกโรงพยาบาลไปรักษากเขาก็แนะนําให้ผมใช้สิทธิ์โควติการถามมีบัตรโคนพิการไหมพอเรามีเขาก็บอกว่าเดี๋ยวจะปรับเปลี่ยนใช้สิทธิ์โควติการให้เลยซึ่งอันนั้นคือก่อนหน้าปีห้าเก้าที่จะมีการประชาสัมพันธ์ประมาณปี5้าหก้าเจ็นี่แหละที่ผมเริ่มใช้สิทธิ์โควติการหมายถึงว่า ไม่ไม่ต้องไม่ต้องออไปลงทะเบียนเพิ่มเติมไม่ต้องครับเพราะว่าเดี๋ยวคือเรายื่นแบบคนพิการปั๊บทางโรงพยาบาลก็จะจัดการดำเนินการให,ให้เรียบร้อยเลยทีนี้เนี่ยค่ะในประเด็นวันนี้เนาะเราจะพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพฟันนะคะถามเป็นความรู้นิดนึงค่ะทั้งสองท่านในฐานะที่เป็นคนพิการทางการมองเห็นเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเรามีวิธีการดูแลรักษาฟันยังไงอะคะอถ้าส่วนตัวของผมก็คือพยายามก็คือแปรงฟันเช้า กับเย็นสม่ำเสมอแหละแต่ทีเนี้ยดูความที่ว่าบางทีเราก็ออกไปทํางานอะไรเงี้ยเหนื่อยกลับมาตอนเย็นก็ไม่ได้แปลงจะแปลงตอนเช้าสดส่วนใหญ่เงี้ยก็แปลงตามปกติเลยก็ไม่ได้ดูแลอะไรมากมายแล้วในบางช่วงเขาจะมีเจ้าหน้าที่ของสาธารณสุขมาลงพื้นที่เนาะผมก็ได้ไปตรวจสุขภาพอะไรเงี้ยเขาบอกว่าเอามามีหินปูนนะไปใช้สิทธิ์ขุดหินปูนนะไปที่มันจะเป็นสูวนเล็กๆที่ขึ้นตรงกับหลอดลยกรรมสุขเขาบาขอกว่า ไปใช้ตอนนี้ก็ได้หรือไปคลินิกที่ร่วมกับทางโรงพยาบาลที่มันสามารถใช้สิทธิ์คนพิการก็ได้ก็ผมก็ไปขูดก็ไม่ได้ไปหวชเท่าไหร่ตอนนั้นอายุสิบ็ดปีบางที่ข,ขูดหินบุ่นแล้วเขาไม่ได้ไม่ได้ขูดอีกเลยครับแต่ก็ไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายเนอะเพราะเราใช้สิทธิ์บัตรทองคนพิการอยู่แล้วใช่ครับถอนอุดค่ะอ่าผ่าฟันขุดอันนี้ไม่ได้เสียแต่จะมีแค่ว่า ใส,ใส่เล็กใส่เล็กดัดเออจัดฟันเอยย่าฟันเกิดเออยันนี้เสียเพราะว่าเขาอธิบายว่ามันเป็นการศัญยกรรม,มไม่ใช่เป็นการร,รักษาครับอือแล้วคุณโอ๊คล่ะคะผมของก็ส่วนมากก็ไปอุดประจําครับคเ <c oughs> มื่อก่อนตอนเด็กๆกินทอฟฟี่อะครับ <c oughs> อ่าก็จะไปอุดประจําแต่ที่สีปัดทองเมื่อก่อนยังใช้ส์ปัดทองอยู่นะครับเขาก็จะอุดแล้วก็ถ้ามันผุเยอะเขาก็จะให้ถอนนะครับ เขาจะไม่แบบรักษาลากฟันอะไรเงี้ยครับค่ะเราก็ต้องเลือกว่าจะเก็บฟันเราก็ต้องไปครอบข้างนอกอะไรครับรักษาฟันข้างนอกข้างนอกก็คือเสียค่าใช้จ่ายเองตามคลินิกตอนนั้นที่ใช้บัตรทองสามสิบาทเนาะใช่ไหมคะก็ได้แต่โรงพยาบาลหลักที่เราระบุไว้ถูกไหมคะใช่โรงพยาบาลกลางเมื่อก่อนเปนโรงพยาบาลกลางครับอันนี้คือบัตรทองธรรมดาใช่บัตรทองธรรมดาแต่ทองธรรมดาก่อนที่หมอตาจะเปลี่ยนให้ครับใช่ก็หมายถึงว่าตอนก่อนหน้าเนี้ยคือ ก็ยังใช้ไม่ได้เป็นคนพิการใช่ไหมคะเพิ่งมาภายหลังเพเข้วาอภายหลังเนี่ยคุณหมอเพิ่งเข้าวงการเพิ่งเข้าองการคุณพการหมอก็เลยจัดการลงทะเบียนให้เลยอ่าเพราะฉะนั้นเราถึงได้มาเริ่มใช้สิทธิ์ในเรื่องของบัตรทองแล้วก็สิบย่อยทอจิตสิบสี่ครับมีคมแตกต่างไหมคะมีครับเป็นยังไงบ้างคะบัตรคนพิการเนี่ยรัดคิวได้ครับ ได้รเขาจะให้เราเร็วกว่าแเขาจะให้เราเขาจะจัดคิวให้เร็วกว่าครับใช่ใช่รับใช่เขาใช้คนพิการคนแก่คนชราคนพิการก่อนครับถ้ามีคนชราเยอะๆเขาก็ให้ชนชราเข้าก่อนครับโรงพยาบาลเขาจะเป็นอย่างนี้ครับนอกจากนั้นนะคะนอกจากไม่ทราบครับยังแบบก็ยังไม่ได้สิทธิ์ที่มันนอกเหนือจากนั้นแซคล่ะคะของผมเริ่มจีสิทธิ์คนพิการเข้าโรงพยาบาลตอนอายุสิบเจ็ดสิบแปดก็คือ แต่ถามว่าได้รับการอำนวยความสะดวกเพิ่มเติมไหมอันนี้ก็มันขึ้นอยู่กับว่าตอนนั้นกําลังเจ้าหน้าที่เขาว่างพอที่จะซัพพอร์ตเราไปแต่ว่าทุกครั้งที่ผมไปรักษาเนี่ยในบางการณีที่มียาตัวใหม่ที่บปญนยานอกบัญชีหรือแม้กระทั่งยาตัวเก่าก็ตามแต่ถ้าเกิดว่ามันถูกจัดเป็นนอกบัญชีเขาจะแจ้งว่า,ามียานอกบ,บัญชีนะรับไหมซึ่งคือส่วนตัวผมไม่มีปัญหาเพราะว่า เรารักษาตัวเองเนาะเราก็ต้องรับเงี้ยแต่เป็นคําว่าสิทธิ์คนพิการจะลดค่าใช้จ่ายบางตัวลงอย่างเช่นอ่ามันต้องจ่ายห้าร้อยเงี้ยเราอาจจะจ่ายแค่ร้อยห้าสิบหรือห้าสิบาทอะไรเงี้ยมัน,น,นสิทธิ์ออย่อยทอเอเจสเนี่ย<อ>คือมันจะอาจจะไม่ต้องจ่ายเต็มทั้งหมดครับผมมันอาจจะมี บัญชีบางส่วนเนอะ<ช>ที่เป็นอยู่ในอยู่ในยานอกบัญชีที่แบบอาจจะมีส่วนตังค์นิดหน่อยโดยใช้บัตรคุณพิการทีนี้ในกรณีของการทําฟันทันตกรรมนะคะสําหรับทั้งสองท่านที่ใช้สิทธิ์บัตรทองคุณพิการทอ .74 เนี่ยเจอปัญหาอุปสรรคอะไรบ้างไหมส่วนใหญ่ของผมไม่เจอครับเพราะว่ามันมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรอย่างผมไปตรวจสุขภาพฟันอะบัตทดีปวดฟันเนี่ยก็ไปตรวจฟรีก็ไม่ได้เสียอะไรครับแต่ผมก็ อนนี้คือมีปัญหารเรื่องของของฟันเกินก็อยากจะไปรักษาเหมือนกันแต่ทีนทรรรเนี้ยสิทธิ์ทอรอเจ็่เน่ทอทอเ่อเจ็ดสิบเข้าไม่ถึงครัเพราะว่ามันอย่างที่ผมอธิบายไปมันเป็นการสัลยกรรมฟันล้นนี่มันมีผลต่อการรับประทานอาหารม,มีผลต่อการใช้ชีวิตใช่ไหมคะรับอ่อมันจะทําให้โครงสร้างใบหน้าของเราบิดเบี้ยวแล้วก็ตอนนี้ผมเริ่มมีปัญหาก็คือเวลาพูด พูดเร็วๆเนี่ยบางทีเริ่มไม่รู้เรื่องแล้วติดบางทีแบบเผลอแบบติดติดติดอ่างอะไรเงี้ยไปเลยแต่อ้ไม่ก็ไม่ได้เป็นเรื่องของการสัญญกรรมนี่เนาะมันก็น่าจะมีผลต่อการใช้ชีวิตอะเคยเคยได้ปรึกษาแพทย์ไหมคะปรึกษาคุณหมอแม้ว่าอย่างเงี้ยมันเริ่มส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิตและมันเราไม่ได้ทําเพื่อความสวยงามเนาะเคยปรึกษาไปแล้วครับเขาก็ระบุไว้เหมือนเดิมว่ามันเป็นการสัญญกรรมอยู่ดีครับเพราะว่าโครงสร้างใบหน้าบิดเบี้ยวคือมันมันเป็นการเหมือนกับว่า มันเป็นการสูญหายหรือเสื่อมสภาพไปตามการเวลามันไม่ได้เกิดขึ้นเพราะอุบัติเหตุคือสัญญกรรมที่จะไม่เข้าเคสเสียก็คือจะเป็นการอุบัติเหตุนั้นก็ส่วนหนึ่งหรือเป็นโรคไร้แรงที่จําเป็นจะต้องตัดวงจรของรากฟันเนี่ยคือลากฟันมันจะมีผลหลายอย่างนะถ้าในเรื่องของคันเป็นพิษเอยหรืออะไรเงี้ยถ้ามันมีผลกระทบจะต้องถอนหรือเป็นการถอนฟันจัดฟันใหม่ัอเนี้ยคือจะเข้าอยู่ในของการใช้สิทธิ์เจ็ดสีได้ เอาแล้วมันมีผลต่อการพูดของเราอะก็เหมือนเดิมคุณเคยปรึกษาไปแล้วเขาก็เยืนยันเหมือนเดิมว่ามันบริการสัญญกรรมอันนี้จะเป็นข้อมูลเนาะเผื่อใช่อาจจะได้เป็นข้อมูลในการถามถามทางผู้เชี่ยวชาญสปสชต่อไปเนาะค่ะเนาะแล้วคุณโอ๊ะล่ะคะมีปัญหาอุปสรรคอะไรในเรื่องของการใช้บริการธันตกรรมตามสิทธิ์ทอ74บ้างไหมคะถ้าสิทธิ์ทช74ไม่มีครับแต่ถ้าตอนที่ ทำงานแล้วมีประกันสังคมเนี่ยจะมีปัญหาครับเขาจะแบ่งสิทธิ์ว่าคุณต้องให้ไปเปลี่ยนสิทธิ์เป็นทเจสีก่อนครับคือยังไงนะหมายถึงว่าคุณจะใช้สิทธิประกันสังคมแบบ900อย่างเงี้ยที่เมื่อก่อนไม่ถึง900ด้วยเมื่อก่อนกี่ร้อยประมาณ6 0 0อยเงี้ยครับที่ขุดหิ้งุ๋นมานั่ยนะตอนทํางานตอนทํางานเนี่ยเขาจะให้เลือกว่าคุณจะใช้สิทธิประกันสังคมหรือว่าจะใช้สิทธิ์ทเจสีอย่างเงี้ยครับสิทธิ์คนพิการแล้วบางโรงพยาบาลก็เข้าใจบางโรงพยาบาลก็ไม่เข้าใจครับเขาก็มาจะมาเถียงกันว่าสิทธิ์นี้ใช้ได้ม ส่วนไอ้ที่ไปโรงพยาบาลเนี่ยมันตาบอดน่าจะมีปัญหาทุกคนอยู่แล้วครับว่าคิวอยู่ตรงนี้เข้า 1, ล,ล็อกหนึ่งรอเรียกเบอร์คิว mm hmm. อยู่ตรงนี้ล็อกสองไปชั้นสี่ลงมาเอาบินจ่ายบินชั้นสองมันจะมีปัญหานี้อยู่แล้วครับค่ะอันนี้ก็คือในเรื่องของการใช้บริการเนื้อเข้ารับบริการ <c oughs> ที่เท่าที่ฟังมาหลายๆคนทางด้านทั้งหูและทางด้านทางตาเนี่ยก็จะมีอุปสรรคในการที่จะใช้สิทธิ์ดีในสหัน าาค่ะทีนี้กลับมาเรื่องของธนตกรรนะคะการการรักษาสุขภาพฟันเนาะกับสิทธิ์บัตรทองคนพิการทอ74เนี่ยทั้งสองท่านทราบไหมว่าเรามีสิทธิ์พื้นฐานอะไรบ้างตามสิทธิ์เนาะของทอ74เพื่อจะไปใช้บริการอย่างเงี้ยค่ะพอจะทราบไหมคะคือผมทราบแค่ว่าเอถ้าเป็นของธนกรรมก็มีแค่ถอ,อนอุด คนอิดปูนเครือฟอไรผ่าันคุดอะไรเงี้ยรักษาลักพันจะพอจะทราบอย่างแค่นี้คือเราจะทราบก็แต่เมื่อเราไปใช้บริการในแผนต่างๆนั้นๆน่ะณเวลานั้นเลยอพยาบาลใช่ไหมคะจะเป็นคนบอกหรือว่าส่วนใหญ่จะเป็นหมอครับหมอจะเป็นคนบอกคุณหมอจะเป็นคนแจ้งก่อนที่เราจะเริ่มดําเนินการใดๆหมอก็จะเป็นคนแจ้งสิทธิ์เลยเอออย่างอย่างแซกนี่อย่างบอกว่าต้องไปคอยอุดไปคอยถอนใช่ไหมคะปีหนึ่งเนี้ยคิดว่าตัวเองใช้บริการประมาณเท่าไหร่ ปีนึงอผมใช้กั้นต่ำคือสองครั้งเพราะว่าด้้ยความที่ว่าตัวเองไม่ค่อยว่างด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็ดื้อด้านด้วยบวนี้แบบต้องรอให้แบบแบบมันสาหัสสกัดทุกทกถึงไะหย่อนไปใช่แต่หลังๆมาก็ผมก็ห่างๆจากการไปตรวจธันตกรรมมาเพราะว่ามันเราไม่สะดวกเดินทางไปเพราะว่าแผนกหมอฟันเนี่ยเป็นอีกแผนกหนึ่งที่ ผู้ <P unch> ปกัดนนาใส่ตาไปเองเนี่ยลำบากที่สุดเลยเออลำบากกว่าพันยังอ,อื่นเล่าให้ฟังหนมันลำบากยังไง่ะคือด้วยกอนที่ว่าเจ้าหน้าที่เขาน้อยกว่าพันยัอื่นมากๆแล้วก็หมอไม่เพียงพอรวมถึงการจัดวางอุปกรณ์หรือโซนตรงนั้นทามันแคบมากแทบทุกโรงพยาบาลเลยที่ผมเคยไปเจอมันแคบมากแล้วถ้าเราไม่มีคนมองเห็นไปด้วยเนี่ย อมันเป็นเป็นการลำบากแทบแบบเกือบร้อเปอร์เซ็นตเต็มเลยเดี๋ยวจะไปโดนของของเขาที่เขาวางอยู่เมื่อรางไม่เห็นอะไรอย่างนี้เวลาจะไปใช้บริการอ่ะสมมติว่าไปได้ใช้บริการหรือไม่หรือว่าเป็นการนัดล่วงหน้าแล้วต้องมาทีหลังโดนนัดล่วงหน้าครับเพราะว่าอเขาจะประเมินก่อนประเมินเบื้องต้นแต่ถ้าเป็นการนี่ขูดไม่ต้องนัดแต่ถ้าแบบอุดฟันเอยถอนหรืออะไรเงี้ยนัดล่วงหน้าแล้วก็นี่แล้วก็อย่าง บางทีถ้าเกิดมันจะเป็นต้ออกซเรย์อย่างเงี้ยอืมอ่าอกซเรย์ฟันใช่อกสเรย์ฟันเผื่อแบบว่ามันต้องมีการรักษาอะไรเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ถ้าไม่มีคนมาเห็นไปด้วยก็ครึ่งวันก็ไม่แล้วทำไมคะรอต้องรอเจ้าหน้าที่เวนเปย์อะไรอย่างเงี้ยคิวเขาพาไปอิสเลย์ที่หนึ่งอย่างเงี้ยใช่แล้วก็รอฟิล์มรออะไรแต่ถ้าเกิดเราเรามีคนมาเห็นไปแป๊บเดียวมอติดขึ้นมาเราเสร็จอ่ะแล้วคุณโอ๊คล่ะคะปัจจุบันเนี่ยใช้เฉลี่ยแล้วใช้บริการเรื่องของฟันเนี่ยจํานวน น่าจะไปเช็ค hmm. ป oh, oh, oh. oh ีละครั้งอะครับปีละครั้งก็ไปเช็คถ้าเป็นอะไรน้อยๆหรือว่าเราไม่ต้องการเสียเวลาก็คลินิกแถวบ้านครับจ่ายเงินเองอ๋อจ่ายเงินเองแล้วก็ไปที่สมาคมตาบอดเนี่ยเขาให้งบ2อ0 0ับาทต่อปีครับอ๋อเหรออะไรคะคือเขาจะให้ทําฟันนะครับ ให้ทุกคนที่อยู่กภายใต้สมาคมเราก็ไปใช้สิทธิ์ตัวนี้มันก็จะเร็ว่าให้เป็นเงินแลวให้เราไปใช้บริการไม่ใช่ครับให้เราไปจ่ายจ่ายก่อนซุปเอาบินไปเบิกที่สมาคมเลยครับก็ไปทำที่ไหนก็ได้สองพันบาทอันนี้ประชาสัมพันธ์บอกเพื่อนได้ไหมคะถ้าตาบอดทุกคนก็ไปเบิกสิทธิ์ได้เต็มที่อ่ะต้องเป็นสมาชิกของสมาคมก่อนนะใช่บางสมาคมก็มีให้ต่างหากอีกอย่างไงครับอีกพันึองอะไรเงี้ยแล้วแต่สมาคมที่เราอยู่อ่ะ ดีนะดีนะแล้วหลังๆมาเอคินิกธนกรรมบางที่ถ้าเราแสดงบัตรคุ้พิการ<อ>เขาจะลดให้ด้วยนะบางบางพื้นที่บางา<อ>ที่แบบลดร<ข>าคาใ,ใช่อย่างเช่นเราต้องจ่ายเต็มอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะบอกว่าหนูมิสิทธิ์คุ้ปิการไหมพอดีพี่ขึ้นตรงกับโรงพยาบาลน,นี้แต่ว่าพี่เป็นคินิกนอกแต่พี่อยากให้หนูใช้สิทธิคุ้ปิการเพื่อลดค่าจ่ายบางอย่างลงอันนี้ก็มีนะแล้วก็บางบางคลินิกผมไม่มั่นใจว่าเขา มีคำสั่งจากโรงพยาบาลมาเปิดไหมหรือว่าเขาเป็นบอจากโรงพยาบาลตอนนั้นแสดงแบบผู้พิการรู้สึกว่าเมื่อตอนปีหกสองนี่นแหละผมไปของ Mid T, มิรไมตรีมีแผนกทำฟันแล้วเขาบอกว่าใช้สิทธิผู้พิการได้ไม่เสียค่าใช้จ่ายนั่แหละเป็นครั้งล่าสุดที่ผมไปเอออย่างทั้งสองท่านเนี่ยตั้งแต่เล่ามาเนี่ยในส่วนของสิทธิ์ที่เราใช้เนี่ยคิดว่ามันสามารถอำนวยความสะดวกให้เรามากน้อยอยังไงอะคะอืมส่วนตัวผมว่ามันอำนวยความสะดวกอยู่แล้วแหละ ในเรื่องของตัวสิทธิ์ต่เพียงแค่ว่าการเข้าถึงหรือการรับทราบสิทธิ์เนี่ยอ่ามันค่อนข้างที่จะสำหรับตัวผมเองอ่ะเข้าถึงยากเพราะว่าคือผมจะทราบสิทธิ์ก็แต่เมื่อผมไปในแผนกที่ผมไปรักษาส่วนเขาจะอธิบายให้เราเข้าใจมากน้อยแค่ไหนอันนี้ก็ขึ้นขึ้นกับการสื่อสารเลยแล้วก็ส่วนในเรื่องอื่นก็คงไม่ต้องไม,งไม่ไม่จะเป็นต้องพูดถึงเพราะว่ามันมันก็เป็นไปตามสภาพในโรงพยาบาลนั้นๆในเรื่องของบุคลากรหรืออะไรโอเคค่ะผมฝากนิดนึงครับ ถ้าไปต่างจังหวัดเนี่ยความรู้ของหมอหรือพยาบาลอะไรก็ไม่รู้มันจะรู้ไม่เหมือนกันครับอ,อเขาก็จะแบบอาจจะยังไม่เข้าใจสิทธิ์หรืออะไรเนี่ยครับถ้าถ้าฝั่งนู้นเขาเข้าใจสิทธิ์คนพิการก็จะง่ายขึ้นครับเราก็จะไปเถียงเขาทุบมันก็จะจบเลยครับมันก็เข้าใจตรงกันอย่างเงี้ยครับเหมือนอย่างที่พี่สิทธ์บอกว่าคือคุณหมอก็พอทราบเรื่องสิทธิ์เรื่องของคนพิการเนอะก็เพื่อะไรเพิ่มเติมลงทะเบียนให้เราเรียบร้อยเลย ก็ไม่ไปสร้างความลำบากให้กับคนพิการการที่เราจะต้องไปขวนขวายเนาะไปหาข้อมูลต่ออีกค่ะงั้นเราไปฟังจากผู้รู้กันเลยดีไหมคะว่าข้อมูลในเรื่องของบริการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติสปสชเนี่ยในบริการทันตกรรมเนี่ยสำหรับสิทธิ์บัตรทองคนพิการทอ74เนี่ยมีอะไรกันบ้างงั้นเดี๋ยวเราไปฟังผู้เชี่ยวชาญนะคะสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติกันเลยค่ะในเรื่องของการทำฟันนะคะ ก็ทําฟันเนี่ยข้อแตกต่างระหว่างสิทธิประกันสังคมกับสิทธิบัตรทองสปสชเราอะค่ะแตกต่างกันตรงที่ว่าอย่างเช่นสิทธิบัตรทองของเรานะคะเอ่อถ้าเราคุ้มครองแล้วปุ๊บเนี่ยในการเข้ารับบริการการทําฟันก็จะมีอย่างเช่นอ่ะเป็นสิทธิประโยชน์พื้นฐานเลยถอนฟันอุดฟันขูดหินปูนผ่าฟันคุดหรือการใส่ฟันปลอมแบบนี้ค่ะคุ้มครองโดยที่ คนที่ถือบัตรทองก็สามารถที่จะเข้ารับบริการที่จะเป็นหน่วยหน่วยตามสิทธิ์ที่ท่านมีสิทธิ์อยู่หรือจะเป็นคลินิกชุมชนอบอุ่นที่ว่าเข้าร่วมในส่วนของธันตกรรมเฉพาะทางตรงนี้ของทางสป,ปชได้โดยที่ไม่ต้องสำรองจ่ายแล้วอานำใบเสร็จไปเบิกอันนี้ในส่วนของบัตรทองนะคะแต่ถ้าเป็นสิทธิประกันสังคมก็คุ้มครองเหมือนกันนะคะสิทธิประโยชน์ ถอนฟันอดฟันขูดหินปูนผ่าฟันคุดแต่ว่าของประกันสังคมอะคะ่ะอาจจะต้องสำรองจ่ายในเรื่องของเบิกแล้วเราก็นำใบเสร็จรับเงินมาเบิกกับทางสำนักงานประกันสังคมโดยสามารถไปเข้ารับบริการคลินิกทันตกรรมหรือโรงพยาบาลที่เข้าร่วมประกันสังคมโดยจะมีโลโก้ของทางประกันสังคมอยู่ตรงด้านหน้าคลินิกหรือสถานพยาบาลน,นั้นๆนะคะอันนี้อาจจะแตกต่างกันเรื่องของว่า อย่างเช่นของประกันสังคมเขาเบิกได้ปีละ900บาทแต่ของบัตรทองคือฟรีอันนี้ค่ะก็จะเป็นข้อแตกต่างแต่ว่าในในส่วนตรงนี้ไม่ต้องกังวลใจนะคะเพราะว่าทางเ,าเรามีการศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมแล้วว่าอาจจะมีการเ,าเพิ่มสิทธิประโยชน์ให้กับทางสิทธิประกันสังคมเพิ่มเติมนะคะ เมื่อสักครู่<ม>พวกเราทุกคนก็ได้รับฟังข้อมูลจากผู้เชี่ยวชาญของสอปอสอชกันแล้วนะคะทีนี้ถามทั้งสองท่านบ้างหลังจากที่ฟังผู้เชี่ยวชาญให้ข้อมูลแล้วเนี่ยคิดเห็นอย่างไรบ้างคะคือส่วนตัวนี้ก็โอเคคืดอดีเลยเพราะว่าไอ้หกหัวข้อในการบริการเนี่ยอันนี้คือผมทราบม,มาตลอด<ม>แต่อ้ที่ไม่เคยทราบเลยก็คือเราสาม,มารถใช้สิทธิสามครั้งต่อไม่เกินไม่เกินปีใช่ไหมสามครั้งต่อปีของคินิกอกชนแล้วถ้าเกินครั้งที่สี่กลับไปที่โรงพยาบาลเนี่ยอันนี้ผมเพิ่งทราบเพราะว่า ปกติเขาไม่เคยแจ้งอะไรแบบนี้เลยเขาแจ้งแค่ว่าใช้เสริ์ได้นะไม่เคยแจ้งกันวนครั้งหรือแม้กัแบบลดราคาได้นะอะไรคือกาจะแจ้งอย่างแค่ประมาณนี้อันนี้พงราบเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยตลอดปีหนึ่งเนี่ยไปทําได้ตลอดเลยนะคะไม่มีค่าใช้จ่ายดม่มใช้จ่ยไรจต้องไปใช้โปรโมชั่นลดวยนะเพียงแต่ว่าก็อยู่ในขอบเขตหกข้อนั้นบริการโกบริการค่ะโอเค่ะคะครับผมก็เห็นด้วยกับคลินิกนอกสถานที่โรงพยาบาลนะครับที่เข้าร่วมกับ โรงพยาบาลของรัฐนะครับทําให้เราประหยัดเวลาได้เยอะมากครับถ้าเราไปโรงพยาบาลอาจจะหมดครึ่งวันถึงวันหนึ่งครับแต่ถ้าเราเข้าคลินิกเนี่ยเราก็จะลดเวลาได้เยอะมากครับเหมาะกับต้องประชาสัมพันธ์ให้ตาบอดทุกคนรูครับใช่<ม>เพราะว่าในส่วนของข้อมูลเพิ่มเติมเนื้อที่ทางสปะสะชได้มีการให้ข้อมูลไว้เนี่ยจะมีเพิ่มเติมในส่วนของเว็บไซต์ <c oughs> ซึ่งก็จะเป็นสื่อ ที่ทุกคนสามารถเข้าถึงได้นะคะเมื่อกี้นี้ที่พูดกว่าอยากให้มีการประชาสัมพันธ์อีกหนึ่งช่องทางนั่นก็คือเว็บไซต์ของสอปงสชจะมีในส่วนของล่ามมีในส่วนของ CC มีส่วนของอินโฟแล้วก็มีในส่วนของเสียงเพราะฉะนั้นเนี่ยคนพิการทุกกลุ่มก็สามารถที่จะเข้าถึงสื่อพวกนี้ได้นะคะยังไงฝากทั้งสองท่านช่วยประชาสัมพันธ์ให้กับเพื่อนๆน,นด้วยเนื้อเพื่อเข้าไปดูว่ามันมีข้อมูลอะไรบ้างค่ะวันนี้พวกเราทั้ง4คนต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ,สว,ส,คะสวัสดีครับ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะโทรสายด่วนสปสช1 3 3 0หรือสอบถามผ่านไลน์สปสชอค่ะเพียงแค่แอดไลน์สปสชอนะคะแล้วพิมพ์ค้นหาไลน์ไอดี @nhso ค่ะ